เจ้าชัยเชษฐานายกทัพข้ามแดนไปรบกับพวกละแวก แล้วก็หายสาบสูญไป ทั้งพวกล้านช้างก็คิดว่าพระองค์น่ะคงจะสิ้นพระชนไปแล้ว เจ้าแสนสุรินทร์อมาตย์ผู้ใหญ่ก็เลยตั้งตัวเองขึ้นครองล้านช้างอยู่ตอนนี้นะพระเจ้าค่ะ
เอ๊ะ จะเป็นอย่างนั้นไปได้เหรอ ก็อุปราชล้านช้างเนี่ย ยังถูกหงสาควบคุมไว้นี่นะ ต้องอุปราชของเราสิขึ้นครอง ล้านช้างทั้งหมดเนี่ย จะได้อยู่ใต้บังคับของเรา
ข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละพระเจ้าพ่อ ข้าส่งพญาธระ ไปเป็นทูตอ้างสิทธิแทนอุปราชแล้ว ก็เพื่อ อย่างเสียงดูเท่านั้นแหละ
เฮ้ย จะส่งทูตไปกันจะได้เรื่องอะไรอ่ะ มันคุมอำนาจไว้หมดแล้ว มีเหรอ ที่มันจะยอมคายคืน
ก็ถ้าไม่ยอมก็ต้องรบกันสิพระเจ้าค่ะ
รบเป็นรบสิ ท่านเตรียมกองทัพได้เลย
แล้วคราวนี้ พระเจ้าพ่อจะให้ใครนำทัพล่ะ
ถ้าเจ้าพี่ไม่อยากไปให้ข้าไปก็ได้ดิพระเจ้าค่ะ
เออไม่ต้องอัตโนมินซอ เข้าไปเอง แต่ว่าเจ้าน่ะส่งข่าวไปบอกเชียงใหม่นะ ให้เตรียมกำลังไว้ เขาจะให้พวกเชียงใหม่ไปทับหน้า
แต่เชียงใหม่กับล้านช้างเป็นญาติกัน ข้าว่าให้สองแควเป็นทัพหน้าแหละพระเจ้าพ่อ
อะไรนะ ให้กองทัพไทยไปทับหน้าเหรอ เจ้าอะไรมาพูดนะ เมืองไทยมีกองทัพด้วยเหรอ
พ่อมีเรื่องด่วนมาบอก บุเรงนองนั้นส่งสารไปทางอยุธยา แสดงความยินดีที่ลูกได้ขึ้นครองพิษณุโลก แต่บุเรงนองบอกว่าอยากจะไปตีลานช้างอีกครั้งหนึ่ง ให้เรานะจัดทัพทางเมืองเหนือนี่ไปสมทบด้วย นี่พ่อไม่เข้าใจนะว่าจะมาไม้ไหนอีก
ถ้าคาดไม่ผิด พวกเขาคงอยากเห็นกองกำลังของเรา
อืมพ่อก็ว่าอย่างนั้นนะนะ แล้วคนของลูกล่ะพร้อมรบหรือยัง
เด็กใหม่ทั้งนั้นเลยเสด็จพ่อ เพิ่งจับอาวุธได้ไม่กี่วันเอง ส่วนใหญ่ไม่กล้าเป็นทหาร ยังต้องปลุกใจกันอีกมากกว่าจะหายกลัวพวกข้าศึก
เฮ้อแล้วเราจะไปรบเขาได้ยังไงนะ คืนไปก็ไปเป็นศพที่ลานช้างนั่นนะ
พวกหงสาก็คงต้องการอย่างนั้นเหมือนกัน ถึงได้วางแผนตัดกำลังเราทางอ้อมแบบนี้ แต่ถึงยังไงนะเสด็จพ่อ เราก็ต้องไป เพราะถ้าเราไม่ไป เขาก็ต้องหาว่าเราแข็งเมืองอีกจนได้
โอ้อย่างนี้เท่ากับเราเสียเปรียบกันทั้งขึ้นทั้งล่องเลยเหรอเนี่ย
ใช่เสด็จพ่อ เราเสียเปรียบเขาเสมอ ตราบใดที่ยังไม่ถึงเวลาของเรา
หมอหลวงกลับไปแล้วเหรอ
เพคะ กลับไปหลังจากที่เข้าบรรทมได้สักหน่อย
หมอหลวงว่ายังไงบ้างล่ะ
พระอาการไม่มากเพคะ แต่ที่ทรงเป็นลมก็เพราะ เออ เพราะ
เพราะว่าฉันกำลังจะมีลูก
เพคะ พระชายาทรงพระครรภ์แล้ว
ฉันรู้ เรื่องเนี้ย มันต้องเกิดกับฉันสักวัน แล้ววันนี้มันก็เกิดขึ้นจนได้
ครั้งก่อนที่เราพลาด พระลานช้างใช้วิธีการรบถ่วงเวลา ทำให้พวกเราเนี่ย ขัดสนเสบียงอาหาร แต่ครั้งนี้ เราจะเข้าจู่โจมตีพร้อมกัน ทั้งเมืองศรีสัตนา และเวียงจันทร์ เราจะแบ่งพลออกเป็นสี่กองทัพ สองอูทัพหนึ่ง แปรทัพหนึ่ง อุปราชทัพหนึ่ง แล้วก็ทัพหลวงของข้าอีกทัพหนึ่ง เราจะใช้ทหารของเราทั้งหมด ยกเว้นทัพอุปราช เราจะใช้กองทัพผสมรวมกัน มีทหารมอญ ไทย และก็เชียงใหม่ เขาหวังว่าทุกคนเนี่ย คงเข้าใจนะ
เป็นแผนการรบที่เหมาะสมมากพระเจ้าพ่อ สำหรับการศึกในถิ่นกันดารแบบนี้ แต่กองทัพผสมของข้าจะพร้อมได้ยังไง ในเมื่อทัพไทยยังเดินทางมาไม่ถึง
ฮะ สุธรรมราชาจะมาไม่ถึงอีกเนี่ย ฮะ ก็สองแคว มาถึงที่นี่มันไม่ได้ไกลกันเลยนี่นะ
อาจจะไม่กล้ามาก็ได้นะพระเจ้าพี่
กล้าหรือไม่กล้าข้าไม่รู้ แต่ที่รู้มาเนี่ย พวกมันยกทัพมาแล้ว มาทั้งพ่อทั้งลูกนั่นแหละ เห็นว่าพระนเรศราชโอรสคุมทัพหัวเมืองเหนือมาเองด้วยซ้ำ
ข้าให้พญาพสิมส่งคนไปสืบความแล้ว เดี๋ยวคงรู้เรื่อง ธนา
ทูลท่านแม่ทัพ คนของข้ารายงานมาว่าพบกองทัพไทย หยุดอยู่ที่หนองบัวพระเจ้าค่ะ
อยู่ที่หนองบัว หยุดทำไมอ่ะ
หยุดเพราะว่าแม่ทัพประชวรหนักพระเจ้าค่ะ
สุธรรมราชาป่วยเหรอ
หาไม่ได้พระเจ้าพี่ องค์ที่ประชวรคือพระนเรศประชวรไข้ทรพิษ เห็นว่า อาการหนักมากพระเจ้าค่ะ
เจ้านเรศเหรอ ทำไมเคราะห์ร้ายอย่างเงี้ย
จะไปห่วงใยมันทำไมล่ะพระเจ้าพ่อ เขาว่าข่าวดีมากกว่าที่รู้ว่าเจ้านเรศป่วย แล้วยิ่งป่วยในถิ่นทุรกันดารแบบนี้คงรอดยาก
เอ๊ะ ทำไมท่านจึงคิดว่าเป็นข่าวดีล่ะ ท่านอุปราช
<laughs> ท่านนาลองคิดดู ลำพังพระสุธรรมราชาไม่มีน้ำยาเลย แล้วเมื่อสิ้นลูกชายไปอีกคนหนึ่ง เมืองไทยคงขาดผู้นำไปอีกนาน โอกาสฟื้นตัวคงยาก <laughs> ดีละ ให้ทัพไทยหยุดอยู่ที่นั่นล่ะ เขาว่าอีกไม่กี่วัน เราคงได้ข่าวอะไรดีๆที่สมใจเรา
รู้สึกยังไงบ้างลูก
พวกหงสาเชื่อกันว่า สุวรรณฉัตรของเขามีเทวดาคุ้มครอง พระราชาธิราชหงสาวดี จึงมีบารมีสูงเทียมฟ้า มันทำให้หม่อมฉันอดคิดไม่ได้ ว่าเศวตฉัตรอยุธยา คงไร้เทวดากระมัง ราชทายาทแห่งราชบัลลังก์ จึงต้องมานอนรอความตายอยู่กลางดินกลางทรายเช่นนี้
นเรศ เจ้าจะพูดอย่างนี้สิ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นมีจริงนะลูกนะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมีความหมายอะไร จะพึ่งพาต่อไปได้ยังไง ถ้าหม่อมฉัน ตาย
นี่ เจ้ากล้าท้าทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชียวเหรอ
ขอเดชะ พระอาการทรุดหนักพระเจ้าค่ะ ถึงแม้จะถวายพระโอสถแล้วก็ตาม ก็ไม่เป็นผล คงเนื่องมาจากน้ำที่นี่ ไม่สะอาดพอพระเจ้าค่ะ
ดูแลอย่างใกล้ชิดกันแล้วกัน อย่าให้อาการหนักมากขึ้นกว่านี้
พระเจ้าค่ะ
อ่ะพระชัยบุรีฐานเป็นยังไงบ้าง
ทหารส่วนใหญ่ ไม่ค่อยแข็งแรง ดูท่าทางไม่มีกำลังใจรบเสียเลยพระเจ้าค่ะ
เพราะอาการของเขาเริ่มมาแต่เมื่อไหร่
ก็ตั้งแต่ก่อนเดินทางมานี่แล้วพระเจ้าค่ะแต่เขาไม่ยอมบอกใคร อาการก็มากำเริบที่นี่
ก็น่าเห็นใจอยู่นะ ไอ้การเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย ใครจะห้ามได้
แต่ถ้าพระเจ้าพ่อให้ทหารไทยยกทัพกลับ แล้วการตีล้านช้างของเราจะสำเร็จตามแผนหรือพระเจ้าค่ะ
เอาเถอะหน้า กำลังเรามีตั้งเยอะ แล้วก็คงชนะล้านช้างได้ไม่ยาก ที่ธรรมราชา เออ เราเข้าใจในเหตุสุดวิสัยที่เกิดขึ้นกับท่าน เอาเถอะ เราอนุญาตให้ท่านนะ นำทัพของท่าน กลับอโยธยาได้ตามที่ขอ
เป็นพระกรุณาพระเจ้าค่ะ
รีบไปเถอะ และข้าหวังว่า เจ้านเรศเนี่ยคงจะปลอดภัยในไม่ช้า
พระเจ้าค่ะ
เจ้าพี่ให้ทหารไทยยกทัพกลับ แล้วแผนการที่จะให้ทหารไทยไปเป็นกองหน้าน่ะไปตายแทนพวกเราอ่ะ เจ้าพี่จะว่ายังไง
เฮ้ย ก็ใช้ทหารเชียงใหม่กับทหารมอญก็ได้นี่นะ
แต่อย่างน้อยถ้าให้ทหารไทยได้รบเราจะได้เห็นฝีมือมันบ้างว่ามันเก่งขนาดไหนมันถึงได้เอาชนะพวกเราแวกได้
เอาชนะเอาชนะ รีบไปจัดกระบวนทัพใหม่ เราจะได้เคลื่อนทัพ ทันพรุ่งนี้เช้าได้ ไป
ในที่สุด พระเจ้าพ่อก็ใจอ่อนอีกจนได้ที่ไอ้เจ้านเรศมันรอดตายครั้งนี้ เพราะพระเจ้าพ่อแท้ๆ
เจ้านเรศน่ะ เปรียบเสมือนลูกข้าคนหนึ่งเหมือนกัน ตลอดหกปี ที่เขาอยู่หงสาวดี ข้าได้สอนให้เขารู้ครบ ทั้งงานราชการงานศึก ฉะนั้น คนที่ดีมีความรู้ จะปล่อยให้ตายง่ายๆเนี่ย มันน่าเสียดายไม่ใช่เหรอ
ถ้าพระเจ้าพ่อคิดว่าทำถูก ก็ขอให้ตระหนักถึงความยุ่งยากที่จะมีในภายหน้า การครั้งนี้ พวกแม่ทัพทั้งหลาย คงเอาไปพูดกันไม่รู้จบแน่